ตุ๊กตากระดาษทำเองค่ะ วันนี้น้องเอมี่จะไปสวนสาธารณะด้วยนะคะ เอมี่ชอบน้ำอันนี้มากเลยค่ะ
บ้านเอมี่เยอะจังเลย
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับพี่ฟินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่ฟินนะคะ มีอะไรนะของเล่นมานำเสนอค่ะ ซึ่งเป็นตุ๊กตากระดาษทำเองค่ะ
โอ้โหพี่ฟินทำเองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าตุ๊กตากระดาษเนี่ยจะชื่ออะไร แล้วก็จะแบบว่าสนุกมากแค่ไหน อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะไปดูกันเลยบาย
โอเคงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ
เช้าแล้วค่ะ ตื่นได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ไปกันเลย
แล้วน้องเอมี่ก็เดินทางไปอาบน้ำนะครับก่อนจะอาบน้ำน้องเอมี่ต้องทำอะไรก่อนนะครับพี่ฟิน
ต้องมาหยิบเสื้อก่อนค่ะ
เอามาเลือกเสื้อก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็หยิบไปด้วย
แล้วก่อนจะเข้าห้องก่อนจะอาบน้ำนี่ต้องเข้าห้องน้ำก่อนไหม
แต่ว่าต้องเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะ
อ๋อเนี่ยน้องเปลี่ยนเสื้อนะครับ มีตู้เสื้อผ้าด้วยนะครับพี่ฟิน
<laughs>
ตอนนี้เราก็มีตู้เสื้อผ้าน้องอะไรนะครับพี่ฟินคะ
น้องเอมี่ค่ะ
น้องเอมี่กำลังเปลี่ยนชุดตอนนี้เนาะ
ใช่นะ ตอนนี้น้องเอมี่ก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องเอมี่จะไปอาบน้ำก่อนนะ นี่ห้องอาบน้ำของน้องเอมี่สวยไหมคะทุกคน แต่ว่า พี่ฟีลืมไปเลยว่าน้องเอมี่ยังไม่ได้
ล้างหน้าแปรงฟันเลยน้องเอมี่ขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวขอน้องเอมี่เข้าห้องน้ำเลย
<laughs> ชีเสร็จแล้ว
โอ้ยตอนนี้เราก็มาแอบดูน้องเอมี่อาบน้ำกันดีกว่านะครับทุกคนน้องเอมี่เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ว้ายเสียดายจังเลยไม่ได้ดูตอนน้องเอมี่อาบเข้าห้องน้ำตอนนี้น้องโอ้โหมีอ่างกุชชี่ด้วย
น้องเอมี่ สบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องเอมี่จะถูสบู่นะคะ สบู่เหลวนะ วันนี้น้องเอมี่ไม่สระผมนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยน้องเอมี่สระผมไปแล้ว
น้องเอมี่จะสระหัวยังไงน้องเอมี่ไม่มีผมเลยนั่นดูจ้ะ <laughs> อะไรน้องเอมี่อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอครับพี่ฟิน
ไม่เป็นไร ใช่ค่ะ เดี๋ยวน้องเอมี่จะไปเช็ดตัวก่อนนะคะ เพราะว่าน้องเอมี่ตัวเปียกค่ะ
อ๋ออาบน้ำเสร็จก็ต้องไปเช็ดตัวนะครับนี่นะครับ
เช็ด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 หน้าเช็ดหน้าเช็ดตัวเช็ดตัว
อ๋อเช็ดตัวน้องเอมี่เช็ดตัวแล้วเช็ดตัวเสร็จ
เดี๋ยวเราจะทาครีมที่หน้าน้องเอมี่นะคะ
โอ้โหมีทาครีมด้วยครับโอ้โหน้องเอมี่ต้องทาครีมนะครับนี่ฮะ
เดี๋ยวต่อไปน้องเอมี่จะเป็นคนพากเองนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ <coughs> เอ้ยน้องเอมี่เจ็บคอมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทาแล้วนะคะ กลิ้งกลิ้งกลิ้งไปเลยค่ะ น้องเอมี่ชอบตอนนี้มากเลยค่ะ เพราะว่ามันนิ่มค่ะ
มันเป็นอะไรเหรอครับน้องเอมมี่
มันเป็นลูกกลิ้งค่ะไว้กลิ้งหน้า
อ๋อไว้นวดหน้าใช่ไหมน้องเอมมี่
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือครีมเซรั่มนะคะ น้องเอมี่จะต้องทากันแดดด้วยค่ะ
อ๋อ
เทลงไปบนหน้าบนแก้มเลยค่ะ
ที่แขนทาด้วยไหมคุณน้องเอมมี่
ก็ ไม่ต้องค่ะ เพราะว่าน้องเอมี่จะต้องไปใส่เสื้อต่อค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ อย่าลืมทารองพื้นให้เกลี่ยให้ทั่วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวน้องเอมี่จะพาทุกคนไปใส่เสื้อที่น้องเอมี่ชอบที่สุดนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ก็ต้องเดินผ่านห้องน้ำด้วยนะคะ
อ๋อน้องเอมมี่
เสื้อที่น้องเอมี่ชอบที่สุดก็คือตัวนี้เลยค่ะ
อ๋อน้องเอมมี่ต้องกลับมาใส่ชุดที่หน้าห้องน้ำเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
วันนี้น้องเอมี่จะไปสวนสาธารณะด้วยนะคะ
อ๋อน้องเอมมี่จะไปเที่ยวสวนสาธารณะเหรอ
ใช่ค่ะ
จะไปยังไงเอ่ย
จะขับรถยนต์ไปค่ะ
ขับรถยนต์ไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าน้องเอมี่จะต้องไปกินข้าวก่อนนะคะ
โอ้โหแล้วไป
เพราะว่าตอนนี้น้องเอมี่หิวมากเลยค่ะไปดีกว่า
อ๋อใช่อาบน้ำเสร็จแต่งตัวเสร็จก็ต้องกินข้าวกินกาแฟอะไรก่อนเนาะตอนเช้า
อุ๊ย นี่ตกเลยค่ะ ทุกคนดูสิคะตู้เย็นน้องเอมี่มีของกินเยอะแยะเลยค่ะ
โอ้โห โอ้นี่ตู้เย็นน้องเอมมี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ ทุกคนชอบเรียกชื่อเอมี่ผิดตลอดเลยค่ะ ชอบเรียกว่าเอมี่ หนูชื่อเอมี่นะคะ
อ๋อไม่ใช่เอมมี่เป็นเอมี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยชื่อน่ารักจังเลย
เดี๋ยววันนี้เอมี่จะกินอันนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเอมี่ชอบอะค่ะ
ผลไม้รวมค่ะน้องเอมี่
อ๋อ แล้วก็เอมี่จะไปหยิบน้ำนะคะ เอมี่ชอบน้ำอันนี้มากเลยค่ะ
โอ้ยน้ำอะไรอะครับ
มันเป็นน้ำ
มีเม็ดเม็ดด้วยอย่างนั้นแสดงว่าน่าจะเป็น
ชาไข่มุกแล้ว
ชาไข่มุกแน่นอนเลยครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนะเอมี่กินก่อนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้น้องเอมี่ก็กินหมดแล้ว เดี๋ยวน้องเอมี่จะไปที่รถยนต์แล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ บาย อุ๊ย น้องเอมี่ลืมเอากุญแจรถ
เฮ้ย ต้องเดินกลับไปอีกแล้วน้องเอมมี่
ใช่ค่ะ
เป็นคนขี้ลืมจังเลยน้องเอมมี่เนี่ยเนาะแล้วกุญแจรถอยู่ไหนอะน้องเอมมี่จ๋า
<laughs> อยู่ในกระเป๋าค่ะ
โอ้โหมีในกระเป๋าด้วย
เดี๋ยวเอมี่หยิบกระเป๋าก่อน
นี่อยู่ในกระเป๋าโอ้ยเอากระเป๋ามาด้วยอุ้ยกระเป๋าสวยจังกระเป๋าน้องเอมมี่
ใช่ค่ะ ทุกคนลองทายดูสิคะว่า รถยนต์ของน้องเอมี่เนี่ย จะหน้าตายังไง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ เอาใจช่วยหนูด้วยนะ ด้านนี้ค่ะ รถของเอมี่ เป็นไงคะรถเอมี่สวยไหม
โอ้ยสวยมากเลย
เอมี่รู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แต่ว่าเอมี่จะไปขับรถเล่นดีกว่าเผื่อจะหายดี โอเคไปทุกคน เอ้ย อุ้ย
ทำไมรถเอมมี่เล็กกว่าตัวเอมมี่อีกคะ
อุ้ยไม่รู้เหมือนกันอะสงสัยเอมี่ซื้อผิดไซส์ เดี๋ยวเอมี่เข้าไปที่รถก่อนไม่กางเกงเอมี่ติดเดี๋ยวต้องให้มนุษย์ช่วยแล้ว
โอ้นี่เป็นรถรุ่นใหม่เปิดประทุนขี่แบบนี้ไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ บาย
อื
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วเหรอครับ ถึงไหนแล้วโอเคมี่จะไปไหนต่อนี่ตอนนี้
เอมี่จะไปบ้านเพื่อนเอมี่ค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยถึงแล้ว อุ๊ย รถเพื่อนเอมี่ก็อยู่นี่นา ก๊อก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  ไม่เห็นมีใครมาเปิดประตูเลย งั้นเอมี่เข้าไปดีกว่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอเค เข้าบ้านดีกว่า ตึ้ง ไปดูในบ้านดีกว่า นี่ก็คือห้องนอนเพื่อนของเอมี่นะ แต่ทำไมยังไม่เจอเพื่อนเอมี่เลยอะเดี๋ยวไปดู ห้องแต่งตัวดีกว่า ไปไปไปเดินไปเลย อุ๊ย นี่ห้องน้ำก็ไม่มีคน ห้องกินข้าว ก็ไม่เห็นจะมีอะไร ไหนลองเปิดสิ
โอ้ย
มีของน่ากินเยอะแยะเล
โอ้ยกับข้าวเยอะแยะเลย
ย เฮ้ย แต่ว่าเพื่อนเอมี่ไม่อยู่เลย ห้องแต่งตัวก็ไม่อยู่ เฮ้ย เพื่อนเอมี่ไปไหนเนี่ย สงสัยเพื่อนเอมี่จะไปต่างจังหวัด เฮ้ย เสียแรงเปล่าๆ เฮ้ย แสดงว่าเอมี่ต้องกลับบ้านแล้วเหรอเนี่ย อุตส่าห์แต่งตัวตั้งสวย
โอ้ไม่เป็นไรเอมมี่ถ้างั้นเดี๋ยววันหน้าเราค่อยมาเที่ยวใหม่ดีกว่าเอมมี่นะ
อือฮึโอเค
เดี๋ยว
เดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ ไป
ไป
ถึงแล้ว
เอมมี่ก็จะเดินทางกลับเข้าบ้านแล้วก็ไปนอนนะครับ
เฮ้ย แต่ว่าเอมี่หิวอะค่ะ เอมี่ขอกินก่อนนะคะ วันนี้เอมี่จะกินนี่เลย
โอ้ของ โอ้ของกินบ้านเอมมี่เยอะจังเลย อะไรอะเอมมี่กินข้าวเหรอ
ใช่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
มีกินน้ำด้วยเอมมี่กินข้าวเสร็จกินน้ำด้วย
เดี๋ยวเอมี่จะกินน้ำนมนะ น้ำก่อน เอ้ยได้แล้ว เอมี่ขอกินน้ำละ เดี๋ยว เอมี่อิ่มแล้วเดี๋ยวไปตั้งต่อดีกว่า ตึ้ง โอเค สำหรับคลิปนี้ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เอมี่หน่อยนะ ถึงเอมี่จะซุ่มซ่ามไปหน่อย <laughs> เอมี่เหนื่อยมากแล้ว เอมี่ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย